ครับเรากลับมาพบกับช่วงที่สองของมองรัฐสภานะครับเราพูดคุยกันถึงประเด็นสำคัญนะครับนั่นก็คือเรื่องการปฏิรูปตำรวจนะฮะซึ่งประเด็นที่เราพูดคุยกันวันนี้เจาะลึกไปในเรื่องของการบริการประชาชนนะครับรับแจ้งความและสอบสวนนั่นเองซึ่งเป็นสิ่งที่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนมากเลยทีเดียวนะครับเราทราบถึงสาเหตุนะครับว่าที่มาอย่างไรที่ทำให้เกิดปัญหาและกระบวนการในการแก้ไขเป็นอย่างไรด้วยนะครับแน่นอนละครับเราพูดในภาพรวมของพี่น้องประชาชนที่ได้รับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องทราบสาเหตุที่มาว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์หรือสาเหตุนั้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆเรื่องนี้เนี่ยทั้งฝ่ายสืบและสอบที่ว่าจะมีการ รวมนะเพื่อเป็น ในการทำงานเนี่ยนะครับแล้วก็เฉลี่ยค่าเฉลี่ยของคดีที่ท่านได้พูดถึงเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ นั่นหมายถึงว่าถ้าอย่างนั้น ค่าเฉลี่ยของสน.ในพื้นที่ที่มีคดีในอดีตที่มากเนี่ยก็จะเป็นตัวบรรทัดฐานว่าสน.นั้นเนี่ยก็จะต้องมีจำนวนของ ฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยมากกว่าสน.
ถูกต้อง
อื่นๆใช่อย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
ตรงนี้เราก็วิเคราะห์ลงไปในในรายละเอียดเลยว่าเอ่อมันจะต้องเท่าเทียมกัน
ครับ อืม
คือ ต้องดูแลประชาชนอย่างเท่าเทียมกันผมมีตัวเลขนะครับจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราค่อยๆพัฒนามาคือ
ฮะ ครับ
เอ่อพอเราโอนงานฝ่ายสืบสวนเนี่ยโอนงานสืบสวนไปให้ฝ่ายสืบนะครับ
ครับ ฮะฮะ
โดยที่ฝ่ายสอบไม่ต้องสืบ
ครับครับ
แล้วเนี่ยนะก็ทำให้อ่าในอ่ามาแก้อย่างนี้เนี่ยปรากฏเราเองก็ไม่ได้มาเพิ่มฝ่ายสืบให้ให้เขาไม่ได้เพราะว่าสืบสวนเองเนี่ยเขาไม่ได้เขาปกติฝ่ายสืบเนี่ยเขาไม่ได้ทำงานสืบสวนใน
ในอดีตที่ผ่านมาเราไปแก้อ่าครับเมื่อสาม อืม
คดีที่หลังเกิดเหตุเขาเรียกคดีหลังเกิดเหตุ
ฮะฮะฮะ
แต่เขาเนี่ยทำทั้งก่อนเกิดเหตุ
อืม
ขณะเกิดเหตุแล้วก็หลังเกิดเหตุฝ่ายสืบเขาต้องทำ
ครับ ครับ อืม
ยกตัวอย่างคดีการสืบสวนก่อนเกิดเหตุอย่างเช่นคดีค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยมันเป็นคดีที่ไม่ได้มีคู่กรณีนะเขาค้าของเขา
อ่าครับ ใช่ฮะ ครับ
ผู้เสียหายคือรัฐ
อืม
นะครับฝ่ายสืบก็ต้องสืบจนกระทั่งรู้ว่าเขาจะค้าเมื่อไหร่จะเอายาไปส่งเมื่อไหร่แล้วไปจับขณะเกิดเหตุเลย
อืม อ่าฮะฮะ อ่าใช่ ครับครับครับอืม
ไอ้นี่เขาเรียกว่าสืบสวนก่อนเกิดเหตุซึ่งฝ่ายสืบสวนก็ต้องทำงานตรงนี้หนักมาก
ก่อนเกิดเหตุครับ อืม
ส่วนคดีหลังเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันยิงกันตายหลังเกิดเหตุก็ต้องมาสืบซึ่งเดิมเนี่ยฝ่ายสอบเขาทำเองตอนนี้พโยนให้ฝ่ายสืบมาทำ
ครับ อืม อ๋อครับครับ
ฝ่ายสืบก็งานล้นมือเข้าไปอีกแล้วเราก็ไม่ได้เพิ่มกำลังให้เขาแล้วก็มีการกระจายที่ไม่เป็นสัดส่วนผมยกตัวอย่างเลยง่ายๆนะผมก็ไปค้นตัวเลขมา
ฮะฮะฮะ อืม ครับ ฮะฮะ
ยกตัวอย่างเมืองสมุทรสาครเนี่ยเมืองสมุทรสาครเนี่ยมีคดีเกิดขึ้นปีหนึ่ง
ครับ อือฮึ
สามพันสองร้อยสี่สิบเจ็ดคดี
ครับ
เขามีฝ่ายสืบสวนสามสิบเก้าคน
อืม
แต่มาที่บ้านแพ้วเนี่ยมีคดีเกิดขึ้นปีละห้าร้อยสิบแปด
อือฮึ
คดีแต่มีฝ่ายสืบสวนสิบเจ็ดคน
เออ
ผมเอาตัวเลขไปหาง่ายๆหมายความว่าฝ่ายสืบสวนของบ้านแพ้วเนี่ยหนึ่งคนรับคดีที่ต้องสืบเนี่ยสามสิบคดีแต่ฝ่ายสืบของเมืองสมุทรสาครเนี่ย
ฮะฮะ ครับ อ่าฮะ ฮะ
หนึ่งคนต้องรับถึงแปดสิบสามคดี
อืม
สามสิบกับแปดสิบสาม
ครับ
สองเท่าสามเท่านะเกือบสามเท่าเพราะฉะนั้นประสิทธิภาพของ
ฮะฮะฮะ เกือบสามเท่าใช่
คดีที่เมืองสมุทรสาครเนี่ย
อืม
ย่อมไม่เทียบเท่าบ้านแพ้ว
อืม
คือบ้านแพ้วโอกาสที่จะรู้ตัวง่ายเพราะว่าคนทำแค่หนึ่งหนึ่งคนต่อสามสิบคดีแต่ตรงเมืองสมุทรสาครหนึ่งต่อแปดสิบคดีเพราะฉะนั้นโอกาสที่กระทำความผิดในเมืองสมุทรสาครแล้วไม่รู้ตัวจับไม่ได้เนี่ยสูงมาก
ครับ ครับ ครับฮะ อืม จริงมากอืม
พูดไปอย่างนี้เดี๋ยว <laughs> พี่น้องประชาชนบอกงั้นต่อไปถ้าใครจะไปทำร้ายกันเนี่ยไปทำในตัวเมืองไม่มาทำที่บ้านแพ้ว
ฮะ ฮะฮะ
<laughs> เพราะว่าโอกาสจับได้น้อย
อ่าฮะ
นี่ก็เป็นประเด็นปัญหาที่เราต้องมาวิเคราะห์มาแก้อีกนะครับ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นแนวทางหนึ่งง่ายๆเลยตอนนี้ถ้าคิดแบบเร็วๆก็คือว่าที่เมืองสมุทรสาครเนี่ยก็จะต้องเพิ่มจำนวน
ว่าเราจะเพิ่มฝ่ายสืบ ถูกต้อง
ใช่ไหมฮะ
ครับให้มันเหมาะสมกับ
คนให้มัน balance กับฮะฮะฮะเมื่อโดยถัวเฉลี่ยแล้วครับ
ใช่ครับ ทั้งฝ่ายสอบสวนและฝ่ายสืบสวนต้องเพิ่มให้เขาให้เท่าเทียมเอาเท่าที่มีอยู่เอากำลังพลเท่าที่มีอยู่แต่เกลี่ยให้มันเกิดความเป็นธรรม
อืม ครับ อืม
ให้มันกระจายให้เหมาะสมกับปริมาณงานเท่านั้นเองครับ
ครับผมครับครับเพราะจริงๆถ้านั้นถ้าเราดูแล้วเนี่ยฝ่ายสืบสวนสอบสวนเนี่ยเป็นเป็นเป็นบุคคลที่มีความสำคัญแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็ต้องมีความสามารถเฉพาะทางจะไปจับใครฝ่ายจราจรอะไรมาแทนอย่างนี้ก็คงจะไม่ได้นะในหลักแล้วนะ
ที่ที่เราต้องทำนี่นะ คือจริงๆแล้วมันสามารถตำรวจทุกคนเออจริงๆแล้วในหลักเนี่ยทุกคนทำได้
คือการโยกย้ายอ่ะ อ๋อเหรอฮะครับครับครับ
ทำได้ครับก็เพียงแต่มาฝึกงานเพิ่มเติมนะครับ
อืม
แล้วที่สำคัญเนี่ยบางครั้งเนี่ยในฝ่ายในอดีตนะครับ
ครับ
ทุกคนเนี่ยเป็นฝ่ายสอบสวนฝ่ายสืบสวนได้หมด
ในตัวเลยอืม
ในตัวเลยเช่นเอ่อรองสารวัตรจราจรเนี่ย
ครับ
อาจจะจบมาจากนิติศาสตร์
อ่าฮะฮะ
จบมาจากโรงเรียนร้อยตำรวจแน่นอนต้องทำได้หมดมีความรู้เหมือนกันหมด
ครับ อืม ครับ
สามารถหมุนเวียนเปลี่ยนกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะถ้าเรากลับไปอย่างเดิมคือ
ครับอืม ครับ
คือเปลี่ยนให้เขาทำหน้าที่ตรงนี้ได้ก็จะทำให้เรามีคนที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวน
อืม อืม
ได้ เออสาเหตุที่
ครับ
ที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ยประการหนึ่งเนี่ยก็คือว่า ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราก็มุ่งเน้นว่าเราจะทำให้งานสอบสวนเนี่ยเป็นมืออาชีพ
อืม
เราก็เลยไปกำหนดเอ่อเส้นทางจะเดินเติบโตของฝ่ายสอบสวนบอกว่า
ครับ
ให้คุณเนี่ยสามารถเติบโตแบบปรับตำแหน่งได้
อืม
อ่าคุณไม่ต้องมีตำแหน่งว่างไม่ต้องรอเลยถ้าคุณมีความสามารถนะ
ครับ
คุณมาสอบมาปรับตำแหน่ง
อ่า
เลื่อนไหลเขาเรียกเลื่อนไหล
ครับครับ
ปรากฏว่ามันเป็นเรื่องที่เราอยากจะดูแลพนักงานสอบสวนแต่พอทำไปมันก็เกิดปัญหาอีก
ฮะเป็นไงฮะ
มันเกิดปัญหาว่าพอเป็นอย่างนี้ ตูมเนี่ยไอ้เส้นทางการเจริญเติบโตของพนักงานสอบสวนมันก็จะกลายเป็นพนักงานสอบสวนเป็นผู้ชำนาญทางด้านนี้ไปเรื่อยๆ
เฉพาะนี่อย่างเดียวเลย
แต่ไม่มีสิทธิ์ มาเป็นฝ่ายบริหาร
อืม อ๋อครับ
คือคือถามว่าโดยกฎหมายมีสิทธิ์ไหมโดยกฎหมายมีแต่ในทางปฏิบัติแล้วเนี่ยเขามักจะไม่ได้รับการพิจารณาให้มาเป็นหัวหน้าสถานี
อ่าฮะ ฮะ
เพราะว่าทันทีที่เราเอาพนักงานสอบสวนระดับรองผู้กำกับเนี่ยนะฮะ
ครับ
โยกมาเป็นหัวหน้าสถานีเนี่ยตำแหน่งรองผู้กำกับของเขาตรงนั้น
ครับก็จะต้องว่าง
มันไม่สา มันจะว่ามันปกติมันจะว่างแล้วเราก็แต่งตั้ง
ว่างแล้วก็สามารถที่จะเอามาใครมาแทนครับแต่สำหรับอันนี้
อ่าเอาสารวัตรมาได้ ไม่ได้
เลอะฮะ
เพราะถือว่าเป็นตำแหน่งเฉพาะตัว
อืม
ก็คือแทนที่ผู้บัญชาจะได้ตำแหน่งรองผู้กำกับว่าง
ครับ ครับ ครับ
สารวัตรว่างเพื่อเอาแต่งตั้งผู้ใต้บัญชาที่เป็นรองสารวัตรมาเป็นสารวัตรเอาสารวัตรมาขึ้นรองผู้กำกับเนี่ย
อ่ะมาแทน อืม ครับ
ก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้จำนวนตรงนี้ไป
เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นผู้กำกับจะหยิบสักคนหนึ่งเนี่ย
เขาก็ไม่อยาก ก็ไม่เอา
โอ้โหจะหยิบ
ก็ไปหยิบเอารองจราจร
รองผู้กำกับสอบเนี่ยโอ้โหผมก็ลำบากใจเหมือนกัน
เอาไปรองจราจรรองปอ
<laughs> ครับใช่ฮะใช่ใช่ใช่
รองสืบสวนเอามาเป็นผู้กำกับหัวหน้าสถานี
ครับเพราะถ้าหยิบสอบนี่จะโบเลยอืม
โบเลยเนี่ย เราก็จะต้องพิจารณาเอ๊ะ
ครับ
เรื่องอย่างนี้มันก็ไม่เป็นธรรมกับเขานะ
อ่าฮะใช่
ถามว่าธรรมชาติมนุษย์อยากเป็นผู้บริหารไหม
ครับ
ก็อยากเป็นนะครับคือการเป็นผู้บริหารมันก็ได้ได้บริหารได้ให้บำเหน็จคนได้
ครับผมฮะ ครับ
พิจารณาแต่งตั้งอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้น
อืมฮึ ครับ
แล้วบางครั้งเนี่ยเขาเป็นพนักงานสอบสวนอยู่พักหนึ่งเขามองบอกว่าเฮ้ยเขาไม่เหมาะกับอาชีพนี้เขาไม่เหมาะกับงานด้านนี้เขาอยากจะไปเป็นรองปออยากจะออกตรวจป้องกันปราบปราม
ครับ อืม ครับ อืมครับ ครับ
ก็โยกเข้าไปไม่ได้อีกหรือโยกไปก็ทำให้เสียตำแหน่งอีก
ครับ อืม
เพราะพนักงานสอบสวนหลายคนอยากออกแต่ผู้บัญชาก็ไม่ออก เพราะออกไปมันก็เกิดปัญหาอย่างที่ว่าในเรื่องของตำแหน่งมันหายไป
อืม ครับ
เขาก็ทนอยู่มีเยอะนะครับที่เป็นพนักงานสอบสวนระดับรองผู้กำกับก็ทนอยู่ไปงั้นน่ะ
อืม เหรอฮะ
ไม่ประเมินด้วยบางคนไม่ประเมินอยู่ไปงั้น
<laughs>
ลักษณะของ
ครับ
มันก็เกิดความเซ็งเหมือนกับว่าไม่มีแรงจูงใจนี่คือปัญหาเรื่องแรงจูงใจ
ใช่ฮะใช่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 ไม่มีอะไร อืมเพราะฉะนั้นอันนี้จริงๆเป็นระเบียบใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเราจะดูแลตรงนี้ เป็นระเบียบ
เป็นระเบียบถ้าระเบียบแล้วก็
เป็นกฎหมายเป็นเป็นกฎหมายอันนี้เป็นพรบตำรวจแต่ก็แก้ไม่ยาก
เหรอฮะอ๋อ เหรอฮะเหรอฮะ
แต่ต้องศึกษาให้ชัดเจน
ครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจะมีอีกอะว่าถ้าสมมติมารวมกันเป็นฝ่ายสืบสอบแล้วเนี่ยแต่ตอนนี้เนี่ยรองผู้กำกับเนี่ยจะมีอยู่ทั้งรองสืบและก็รองสอบใช่ไหมแต่ถ้ามารวมกันแล้วก็ต้องดูอีกว่า
มัน อ่า ใช่ใช่
จะรองเป็นเป็นเป็นรองคนเดียวหรือเปล่า
ใช่ ใช่คือคือการทำงานเนี่ยมารวมกัน
อ่า ครับ
นะครับอาจจะไม่ได้เอารองผู้กำกับรองสืบกับรองสอบมารวมกันนะครับเราเราต้องให้รองสอบเนี่ยเป็นหัวหน้าสอบสวนแต่ฝ่ายสืบอาจจะเอาสารวัตรมาอยู่เอารองรองสารวัตรมาอยู่ครึ่งกลางบัญชากับฝ่ายสอบนะครับแต่
ฮะแล้ววิธีการ อ๋อฮะฮะ อ๋อครับครับครับ ครับ อือฮึ
ตอนนี้เอาในแง่ของการทำงานฝ่ายสอบเนี่ยสามารถจะทำงานได้ทั้งสืบทั้งสอบและสมมติถ้าเราปรับอย่างนี้แต่เส้นทางที่เขาจะโยกมาเป็นฝ่ายบริหารมาเป็นหัวหน้าสถานีมาอย่างเงี้ยมันยังไม่ชัดเจนมันยังไม่ได้อยู่เราจะต้อง
ครับ อืมฮึอืมครับ ครับ อืม เราก็ต้องพยายามผลักดันให้เขา
จัดศึกษานะครับมันมีทั้งข้อดีข้อเสียครับ
อาจจะศึกษาก่อน ครับผมอ๋อฮะฮะฮะ
อ่ามันมีข้อดีคือพอโยกมามีเดี๋ยวก็บอกอ้าวเขาก็เลยไม่ชำนาญเรื่อง เรื่องสอบสวนเลยพอบอกให้เขาเป็นหลายหลายงานก็เลยเป็นเป็ดอีกไม่เก่งสักด้านหนึ่งอะไรมันก็มีข้อดีข้อเสียหมดต้องไปศึกษาให้ตกผลึกครับเรื่องนี้
อืม อืม ครับผม ครับอือฮะฮะ ครับ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่า
แต่เรามองเห็นปัญหามองเห็นปัญหาที่ตัวพนักงานสอบสวนที่เขา
ครับ ครับ
ในแง่ของขวัญกำลังใจของเขาเราเราดูตรงนี้นะครับครับ
อืม อืมครับเอ่อผมกลับมาที่คำถามท่านผู้ชมทางบ้านสลับกันสักนิดนึงนะครับเอ่อนาวากาศเอกทิตินะครับบอกอย่างนี้บอกการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมควรดำเนินการกับผู้กระทำความผิดกฎหมายโดยไม่เลือกปฏิบัตินะหรือสองมาตรฐานกับนักการเมืองหรือกลุ่มผู้ชุมนุมนะอันนี้ท่านก็
ครับ
เหมือนกับแสดงความคิดเห็นเอาไว้นะครับท่านผู้ชมทางบ้านบอกที่สน.โชคชัยประกาศว่าจะมีการปิดป้ายที่ซอยลาดประเขาซอยสี่ห้ามจอดรถ นะริมถนนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนห้าแปดแต่ปัจจุบันยังไม่มีการดำเนินการเลยรถยังจอดจราจรยังติดอยู่ อันนี้ก็จะเป็นปัญหา ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ครับ
นะฮะ
ก็เป็นเรื่องงานจราจรนะครับ
เออเป็นเรื่องงานจราจรนะครับอ่ามันมันจะมีคำถามอยู่เรื่อยๆเดี๋ยวเราสลับมาที่ที่ตรงนี้สักนิดหนึ่งนะครับพอถ้าหากว่าเราปรับแล้วเอาละเราเปลี่ยนโฉมจากนี้ไปเนี่ยที่เท่าที่เราได้คุยกันเนี่ยขั้นตอนจะต้องมีเอ่อทำแผนแล้วก็เสนอสภาถูกไหมฮะตอนนี้ตอนนี้เราเสนอสภาผ่านไปเรียบร้อยแล้วหรือยัง
ถูกต้องครับ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับทำแผนละเอียดผ่านสภาแล้วนะครับขั้นต่อไปสภาก็จะนำเรื่องนี้เสนอต่อคณะรัฐมนตรี
ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ฮะ ครับ
นะครับนี้
ถ้าเห็นชอบแล้วเรียบร้อยอนุมัติครับ
ถ้าเห็นชอบก็ก็ถือว่าเป็นมีผลผูกพันที่หน่วยงานคือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยจะต้อง
ครับ ต้องปฏิบัติ
ต้องปฏิบัติถูกต้องครับ
อืมครับผม
ก็เราก็คาดหวังว่าเรื่องนี้เราภายในหกเดือน
ฮะ ฮะฮะฮะ
มันน่าจะจบ
ครับผม
แต่ถามว่าทำไมถึงต้องหกเดือน
อือฮึ
ทั้งที่มันไม่ได้ไปแก้อะไรมากก็เราก็เห็นใจนะครับหมายถึงว่าในการที่เราจะปรับเกลี่ยกำลังพนักงานสอบสวนจากสถานี
ครับ ครับ
ที่ไม่มีงานไปอยู่ที่มีงานเนี่ยมันก็ต้องให้เวลาเขาทำใจบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ อืม
เพราะว่า มันต้องย้ายจากถิ่นที่อยู่จากอะไรหลายอย่างนะครับเราก็เข้าใจนะครับ
ครับ อืม ครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าผู้ที่อยู่ฝ่ายสืบสอบเราเราตอนตอนนี้คือเราเจาะจงกระบวนการไปที่เรื่องเอ่อสืบสวนและสอบสวนก่อนใช่ไหมฮะเพราะว่าเป็นเป็นผลพวงโดยตรงนะที่เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชน
ถูกต้องครับใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ถ้าเราจะมองกันกว้างๆเนี่ยหมายถึงว่าถ้าสนที่มีคดีมากๆแล้วจำนวนประชากรตำรวจหรือว่าผู้ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยยังน้อยอยู่
ครับ อ่า
ก็จะดึงสนที่ว่าเนี่ยที่ว่ามีคดีน้อย
ครับ
นะมาเกลี่ยกัน
ถูกต้องครับใช่ครับ
ใช่ไหมเอาเจ้าที่มามาอยู่ที่นี่นะมาเกลี่ยกันนะครับเพราะเพราะเงินเดือนทั้งสองท่านเนี่ยได้เท่ากันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ถูกต้อง อ่าถูกต้องครับ
เออนะฮะ
ครับ
ก็แสดงว่าแสดงว่าเราไม่ใช่วิธีการจูงใจโดยการเพิ่มเงินให้กับบุคคลที่ทำคดีมากไม่ใช่
อ๋ออ๋อไม่ใช่ครับตอนนี้ตอนนี้ถือว่าเออ
อ่าฮะ จะเท่ากันละ
คือคือในส่วนนี้ถ้าหากว่าเราแก้ปัญหานี้จบ
ฮะ
แล้วพนักงานสอบสวนทุกคนเนี่ย กระ
พอใจ
กระจายมาอยู่
ครับ
คือได้งานเท่าๆกันใกล้เคียงกันแล้วเนี่ยเราก็จบนะครับ
อืม ครับ อืม
แต่ถ้าหากว่า ยังแก้ปัญหานี้ไม่ได้แล้วไม่ไม่เป็นแรงจูงใจ
อืม ครับ
จริงๆโดยโดยกฎหมายตำรวจเนี่ยมันมีสภาพบังคับนะคือมันเป็นคำสั่งผู้บัญชานะครับไม่ปฏิบัติไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ อ่าฮะฮะ ใช่ฮะ ครับครับครับ
นะครับแต่ถ้า มีแนวคิดนะครับบอกว่าเอ๊ะถ้าถ้าหากว่าอย่างนี้พนักงานสอบสวนบางคนหนีงาน
อ่าฮะ
ไปงานน้อยๆเราก็แก้ไม่ให้เป็นเงินประจำตำแหน่งให้แก้เป็นว่าเงินประจำสำนวน
อ่า อ่าฮะฮะ
คือต้องเข้าเวรถึงจะได้เงินประจำตำแหน่งถ้าคุณไม่หรือว่าคดีน้อยคุณก็ได้น้อยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เป็นแนวคิดหนึ่ง
อืมอืมอืม ครับครับ อ่าฮะก็เป็นอีกแนวคิดครับผม
นะครับ ทีนี้จริงๆแล้วปัญหาของพนักงานสอบสวนเนี่ยคือคือเราอยากจะ
ครับ
อยากจะได้งานของเขาอย่างมีประสิทธิภาพแต่เราไม่ดูแลเราก็ต้องดูปัญหาเขาด้วยจริงๆเรื่องนี้ผมต้องชื่นชมท่านนายก
ครับครับครับ ครับ ฮะฮะฮะ
ประยุทธ์เนี่ยนะครับวันที่ท่านมาพูดที่สภาในการประชุมแม่น้ำห้าสาย
ครับ ครับ ครับ
ท่านพูดเลยบอกว่า ตำรวจต้องดูแลเขาด้วยไม่ใช่จะไปเค้นเอาแต่งานเขา
อือฮึ ใช่ ใช่
ดูแลเขาเขามีไหมนะทุกวันนี้ปืนต้องซื้อเองพิมพ์ดีดต้องซื้อเองอะไรนะครับอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับซึ่งผมเองก็เห็นปัญหานี้แล้วก็ก็ผลักดันเรื่องนี้มามาตลอดมันมีเรื่องหนึ่งที่ชัดเจนมากนะครับอย่างเรื่องเอามาวันนี้เราเรื่องพูดเรื่องงานสอบสวนเนี่ย
ครับ ครับครับครับ ครับครับฮะ ฮะฮะ อืม ครับ ฮะ
ของพนักงานสอบสวนเนี่ย เงินที่เราให้ที่ต้องใช้จ่ายในการสอบสวนเนี่ย
ครับ
ผมยกตัวอย่างเช่น ค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันรถในการไปพบพยาน
อ่าฮะ
นะฮะ บอกว่าพยานนัดมาให้มาพบสอบวันนี้
อืม
รถหลวงไม่มีก็ต้องขับรถส่วนตัวไปค่าน้ำมัน
อืม อ่าเงินก็ต้องจ่ายเองอ่าครับฮะแล้วยังไงแบบนี้
อ่า ถามว่าเบิกจ่ายได้ไหมเบิกได้แต่มันยุ่งยากกระทรวงการคลังกับสำนักงานก็เลยตกลงว่าถ้างั้นให้เป็นเงินไปเลย
ครับ ฮะ
ก็เลยตกลงว่าให้พนักงานสอบสวนเนี่ยสำนวนละพันห้าร้อยสูงสุดนะครับ
อืม อ่าสำนวนครับ
ขึ้นอยู่คดีถ้าคดีรู้สึกจะสิบปีเนี่ยพันห้าถ้าคดีต่ำกว่านี้ก็เจ็ดร้อยห้าร้อย
อ่าฮะฮะตามอัตราครับ
ก็อาตามอัตราให้มาตั้งแต่ระเบียบนี้ตั้งแต่ปีสาม สามแปด
ครับ
สามเจ็ดเนี่ยนะฮะจนนี้ยังไม่ได้แก้ก็ยังเท่านี้อยู่เท่านี้เราไม่ว่าอะไรพนักงานสอบสวนผมไม่ว่าหรอก
อืม ครับ
แต่ขอให้จ่ายเถอะ
อ๋อ
แต่ทุกวันนี้ไม่จ่ายเขาจ่ายไปหมด
เหรอฮะ เหรอฮะ
ก็เขาทำ <laughs> คือเงินไม่พอฮะ
อ่าฮะฮะ
รัฐบาลดีนี่
ครับ
จะประโทษอันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อสู้เรื่องนี้
ครับ
แต่ติดขัดที่
โอ้ครับเข้าใจเพราะบางทีแหมผมอยากจะทำงานเหลือเกินผมสำรองจ่ายไปก่อน
รัฐบาลไม่มีเงิน ไม่ให้เงินเรา ครับ ถูกต้องครับ
นะฮะเอาละเดี๋ยวจะได้เงินมาแต่รอแล้วก็ยังไม่มาอืม
ถูกต้องครับ ความต้องการเนี่ยเราจำนวน เจ็ดแสน คดีเนี่ย
ครับ
มันต้องใช้เงินค่าน้ำมันรถค่ากระดาษแบบพิมพ์ที่ใช้ในการทำสำนวนเนี่ยประมาณปีละสี่
อืม ครับ
สี่ร้อยล้าน
สี่ร้อยล้านฮะ
แต่เราได้ประมาณสามร้อยล้าน เพราะฉะนั้นไอ้ที่ค้างอยู่มันก็เป็นภาระค้างค้างแต่ค้างจ่ายเนี่ยแต่พนักงานสอบสวนเขาจ่ายไปก่อนแล้วเขาต้องเอาเงินเดือนควักกระเป๋ามาทำงานให้กับประชาชน
อืม ครับ จ่ายไปแล้วใช่ ครับ ครับ
ทำงานให้กับ
ครับ
สังคมเนี่ย มันน่าเห็นใจเขาเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นบางคนเขาบอกว่า เขาไม่มั่นใจอ่ะในเมื่อเบิกไปแล้วค้างเบิกตั้งแต่ปีห้าหกยังไม่ได้เลย
อืมแล้วถ้าเขาจ่ายไปอีกเขาจะได้ไหมเออนี่คือคำถาม
เงินก็จ่ายไปแล้ว อ่าแล้วถ้าเขาจ่ายไปใหม่ก็จะได้ไหมเพราะบางก็มีบางคนนะครับที่ตัดใจดังนั้นไม่ทำดีกว่า
อืม ครับ ครับ อืม
คือคือนั่นแหละเป็นที่มาของการบ่ายเบี่ยงไม่รับคดี
อืม
เพราะถ้าเขารับเขาต้องควักเนื้อต้องทำแล้วอะไรที่เขาพอหลบได้เขาก็หลบก็มีบางคนนะครับแต่ถามว่า
ครับ อืม ครับ
อันนี้มันผิดไหมมันผิดแน่นอน
อืม
ทำไม่ได้ถ้าเราจับได้ไล่ทันเขาก็ก็ต้องลงโทษ
ครับ
แต่มันก็ฝืนกับเขาในที่สุดหมายว่ามันหนักหนาสาหัสจนเขาต้องยอมเสี่ยงกับการถูกลงโทษอ่ะที่ดูเพราะฉะนั้นผมเรื่องนี้ต้องแก้ต้องปฏิรูประบบงบประมาณ
อืม ครับ ครับผม อ่ามันก็ไปโยงใยกับเก้าประเด็นที่เราได้พูดถึงด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับถ้าตราบใดที่เรายังเงินไม่พอให้เขาไม่ไม่เพียงพอเนี่ย
นะฮะ ครับ
มันก็จะเป็นปัญหานี้อยู่
อืมครับผมฮะเพราะฉะนั้นในในในสิ่งเหล่านี้ถ้าเรามองไปแล้วข้างหน้าในอนาคตอีกประมาณหกเดือนข้างหน้าที่เราได้พูดถึงถ้าเราปรับเปลี่ยนแล้ว คิดว่า การบริการของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการบริการเนี่ยมันจะดีขึ้นเหมือนที่เรา คิดไว้ไหมคิดว่า
ผมผมมีความคาดหวังอย่างนั้นนะครับคือประการแรกเลยอย่างที่ที่พูดก็คือว่าทันทีที่
อ่ะครับ ครับ
ประชาชนขึ้นมาบนโรงพักแน่นอนคนที่มาขึ้นมาบนโรงพักมีความทุกข์ร้อนแน่นอนไม่ใช่มีความสุขแล้วมาหาตำรวจมีความทุกข์แน่นอน
อืมครับ อ่าใช่ใช่ ครับ
มาเนี่ยจากเดิมที่มาพบร้อยเวรคนเดียวแล้ว
อ่า
อยู่กันในห้องสองคนร้อยเวรอารมณ์ไม่ดีพูดอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ อืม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 ครับครับ
มันก็สร้างความหงุดหงิดได้แต่ถ้ามาพบกันเป็นเป็นคณะ
ฮะฮะครับ อ่าฮะ
ผมเชื่อว่าคนอยู่ในคณะมันจะแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะไม่สมหมายถึงตำรวจเนี่ยต่อหน้าเพื่อนฝูงด้วยกันต่อหน้าผู้บัญชาเนี่ยมันโอกาสก็ไม่กล้า
ครับ อ่าก็คงไม่กล้าครับครับ
และโอกาสที่จะไปทุจริตประพฤติมิชอบไปเรียกรับเงินกันต่อหน้าต่อตาอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่
อืม ครับ อืม
แล้ว บริการที่เอ่อเกิดเหตุแล้ว ต้องรอกว่าร้อยเวรจะไปที่เกิดเหตุตั้งนานเพราะว่าร้อยเวรไปที่อื่นเนี่ย
ครับ อืม
มันก็จะหมดไปเพราะว่ามีร้อยเวรหลายคนอยู่หลายท่านนะครับเมื่อมาพบ
อยู่หลายท่านอืม ซึ่งบางคนอาจจะออกไปแล้วไม่อยู่แต่คนนี้ยังอยู่อ่าก็สามารถไปได้อืม
อ่า ใช่ครับ คือหัวหน้าชุดสอบสวนตรงนี้ ก็จะรับเรื่องแล้วก็วินิจฉัยว่าเรื่องนี้ใครไปใครไปบางครั้งพนักงานสอบสวนไปหมดแล้วฝ่ายสืบก็ยังได้
อืม อืม
อ่ะคุณไปดูที่เกิดเหตุก่อนหรือสั่งฝ่ายป้องกันปราบปรามเฮ้ยคุณไปดูรักษาที่เกิดเหตุให้เขาก่อนก็สามารถบริหารจัดการได้
อ่าครับ อ่า ครับ อืม
คือณณเวลาที่ร้อยเวรอยู่ที่สถานีตำรวจเนี่ย
ครับ
ร้อยเวรเหมือนเหมือนผู้รับผิดชอบทั้งหมดในพื้นที่เป็นต้นทางเลย
เป็นต้นทางเลยแหละเป็นต้นทางเลยใช่
หัวหน้าทีเนี่ยมอบให้ร้อยเวรเนี่ยรับผิดชอบแต่เดิมเนี่ยเราไปมอบไว้กับคนคนเดียวแล้วบางครั้งเป็นร้อยตรีใหม่ๆร้อยโทใหม่ๆบางครั้งมันก็
ครับ ครับ อืมฮึอืม ครับครับครับ
การประสบการณ์การวินิจฉัยอะไรก็ลำบากนะครับแต่ถ้าเป็นทีมอย่างที่ว่าเนี่ยมันก็จะมีประสบการณ์มีอะไรของผู้ที่เป็น
ครับ ครับ เพราะบาง ครับ
อาวุโสได้อยู่
ฮะเพราะบางทีต้องยอมรับพี่น้องประชาชนที่มาแจ้งความเนี่ยเขาก็เสียใจอยู่แล้วอารมณ์ร้อนบางทีมาด้วยความโมโห
ร่วมคิดด้วยครับ ครับ
เพราะฉะนั้นพฤติกรรมอะไรที่แสดงออกไปเนี่ยนะ
ครับ
บางทีก็อาจจะเจอเห็นได้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผู้ที่รับเรื่องเนี่ยก็ต้องก็ต้องมีความเข้าใจด้วยในทางหนึ่ง
คือ คือมีคนสงสัยว่าเอ๊ะแล้วไอ้เรื่องเป็นทีมเนี่ยมันจะดีจริงอะไรเงี้ยจริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยใช้ระบบทีมงานในการสืบสวนโอ้โหมาเป็นดึกดำบรรพ์แล้ว
เออเออเออ มาก่อนแล้ว <laughs> ครับครับ
แต่เราไปใช้เอาคดีสำคัญสำคัญใหญ่ๆที่เป็นที่สนใจของประชาชนผมยกตัวอย่างง่ายๆที่เพิ่งเนี่ยคดีระเบิดราชประสงค์
ฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าฮะ
ถามว่าเกิดเหตุในพื้นที่ตรงนั้น ถ้าโดยปกติก็ร้อยเวรที่เข้าเวรนะเป็นเจ้าของคดี
ครับ อ่าครับ
ก็มาสอบแต่ถามว่าทำไหวไหมนะครับ
อืม อืม
พอเป็นคดีสำคัญตรก็เปลี่ยนใหม่
ครับ
ออกคำสั่งแต่งตั้งเป็นคณะพนักงานสอบสวนสืบสวนสอบสวน
อืมฮึ
ก็มีท่านศรีเวลารับผิดชอบฝ่ายสอบสวนท่านจักรทิพย์รับผิดชอบฝ่ายสืบสวนแล้วก็มีผู้ใต้บัญชาอีกเกือบสักห้าสิบคน
ครับครับครับ อืม อืม ครับ
รวมเป็นทีมงานแล้วก็ทำหามรุ่งหามค่ำไปด้วยกันฝ่ายสืบฝ่ายสอบไป
ฮะ อืม อืม
ออกไปดูที่เกิดเหตุไปดูอะไรฝ่ายสืบได้อะไรมาส่งฝ่ายสอบเดี๋ยวนั้นเลยสอบปากคำเพิ่มเติมขยายผลฝ่ายสอบพอสอบเสร็จเอ้ยเกิดข้อสงสัย
ครับ ครับ อืมอืม ครับ
ก็พอสืบไปเอาประเด็นนี้เพิ่มสิ
อืม
ในที่สุด ผลก็สำเร็จถามว่าคดีระเบิดราชประสงค์สืบยากไหมจริงๆยากมากนะครับเพราะว่าคนร้ายนี่ไม่ธรรมดานะครับ
อืม ครับผมฮะฮะ
แต่เราก็สามารถจนกระทั่งจับกุมคนร้ายได้
ครับผม
ภายในเวลาประมาณเดือนนี่ฮะตัวอย่างของการทำงานเป็นทีม
ครับ อืม
คดีเกาะเต่าก็เหมือนกันก็ทำงานเป็นทีม
ครับ อ๋อฮะ
แล้วก็ศาลพิพากษาแล้วคดีนี้ชัดเจนฮะไม่ไม่
ครับ ครับผม ครับฮะเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าผมจะมองเนี่ยคือลักษณะที่ถ้าหากว่าทำงานเป็นทีมอย่างคดีคดีพี่น้องประชาชนทั่วไปเนี่ยนะครับบางทีอาจจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันหรือทำร้ายร่างกายหรือแม้แต่ถึงขนาดเสียชีวิตก็ตามเนี่ยเป็นทีมก็ไม่ได้หมายถึงต้องลงไปทั้งทีมหรอก
ครับ ครับ อ่าฮะ อ่าใช่อ่าฮะ
อ่าคนหนึ่งไปแต่ว่าทุกคนในทีมเนี่ยจะรับรู้ร่วมกัน
อ่าถูกต้องมิ
อาจจะมีการเสนอแนะข้อคิดเห็น
ใช่ครับ
มาร่วมกันนะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์
คือในระบบงานที่เราวางไว้ซึ่งเป็นตัวอย่างที่นครสวรรค์เขาทำเนี่ยนะครับก็หมายความว่า
ครับ อ่าฮะฮะ
หลังเกิดเหตุหลังจากออกเวรเนี่ยช่วงที่ว่างเวรเนี่ย
อ่าครับ
หัวหน้าทีมก็ต้องเรียกประชุมติดตามงานก็คือ
ครับผม แล้วก็จะรับรู้ร่วมกัน
เป็นการแบ่งเบางานจากหัวหน้าสถานี
อืม
มากำกับดูแลแทนลูกทีมแทน
ครับ ครับผม
ก็เป็นเป็นการช่วยงานครับ
ครับผมฮะมีคำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะคุณไพฑูรย์บอกเคยส่ง เอส เอ็ม เอส และหนึ่งเก้าหนึ่งไปแล้วแต่ไม่เห็นมีการประสานกลับมาเลยแจ้งไปแล้วก็เงียบไม่มีประโยชน์ความคิดเรื่องนี้ดีแต่กระทำไม่ดีนะฮะอันนี้อาจจะแจ้งผ่านหนึ่งเก้าหนึ่งหรือยังไงไม่ทราบนะครับอันนี้นะฮะลุงเยี่ยมจากพิจิตรนะครับขอให้ปรับการแจ้งคนหายควรดำเนินทันทีไม่ต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงและหน่วยรักษาความปลอดภัยในหมู่บ้านสามารถช่วยเจ้าที่ตำรวจได้แต่ตอนนี้จริงๆเขาเปลี่ยนแล้วไม่ต้องรอยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนี่ฮะใช่ไหมฮะ
ครับครับ ใช่ครับอันนี้อันนี้สั่งการชัดเจนนะเออเรื่องเรื่องคนหายเนี่ยนะครับก็ก็เรียนอย่างนี้ตอนนี้เรา
ครับ ฮะ
มีเทคโนโลยีที่กำลังดำเนินการแต่ยังไม่เรียบร้อยนะก็คือเรามีระบบพรามเนี่ยหมายถึงว่าการเราจะมีคอมพิวเตอร์เนี่ยวางอยู่ที่สถานีเนี่ยทั่วประเทศ
ครับ อ๋อครับครับ
ต่อไปการแจ้งหายที่ใดที่หนึ่งก็สามารถส่งรูปไปโชว์อยู่ที่ทุกสถานีได้
อ่าลิงก์กันได้ลิงก์กันได้หมดครับผม
ในอดีตนี่กว่าจะส่งรูปมาถึงทุกสถานีใช้เวลามาก
อืม ครับผมครับคุณประวิตรนะฮะบอกว่าปัญหาขณะนี้อยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายยังไม่เด็ดขาดพอไม่ควรเปิดโอกาสให้ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่มาขอให้ดำเนินคดีเพราะจะทำให้คนที่ทำผิดกฎหมายเคยตัวนะ
ครับ
นะอันนี้ก็สำคัญนะครับก็จะขึ้นอยู่กับ มันมีหนึ่งในเก้าประเด็นนะที่เราได้พูดถึง
ครับครับก็ได้แค่
คนสุราษฎร์บอกการปฏิรูปต้องแยกนะครับ แยกถั่วแยกงาให้ชัดเจนนะถ้ารอให้ถั่วสุกงาก็ไหม้ก่อนนะครับอันนี้คุณธนูเชียงใหม่บอกอยากแจ้งเบาะแสแต่ไม่อยากแจ้งกับตำรวจเพราะไม่ไว้ใจจะมีจุดอื่นที่แจ้งได้หรือไม่ นะท่านแจ้งก็ต้องแจ้งกับตำรวจแล้วครับ
ครับ
นะน่าจะแจ้งกับใครแต่ถ้าหากว่าอยู่ในหมู่บ้านนั้นก็อาจจะแจ้งกับรปภหรืออะไรที่เขาจะต่อถ้าหากว่าท่านไม่ไว้ใจในเรื่องคุณนรินทร์อยุธยาการไปแจ้งความที่สน.อยากให้เพิ่มสิบเวรแยกเป็นคดีเพราะที่ผ่านมาไม่ทันเหตุการณ์บางครั้งนั่งรอแจ้งความนานมาก
อ่าถ้าเป็นทีมก็
อ่าถ้าเป็นทีมก็ยังมีคนที่เข้าไปท่านจะเจอ
อ่า ใช่ครับ
สามสี่ คนก็รับกันได้นะฮะเพราะบางทีไปไปเนี่ยไปกันหลายคนนะนู่นคดีหนึ่งนี่คดีหนึ่งอันนี้เข้าใจนะครับ
อ่าต่อไปจะเป็นเดียวใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คุณสนอนะการแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกำลังตำรวจควรจัดสรรตำรวจจากส่วนอื่นไปส่วนที่ขาดนะอย่างที่ท่านได้พูดถึงนะตำรวจต้องปรับตัวด้วยโดยเฉพาะในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับอันนี้นะก็ตรงกัน
ครับครับ ครับ
เอ่อถ้าเกิดโดนตำรวจยัดข้อหาทั้งที่ไม่ได้ทำผิด จะสามารถทำอย่างไรได้บ้างร้องเรียนได้ที่ไหน
ครับตอนนี้ฮะจริงๆปัจจุบันก็มีอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นศูนย์ดำรงธรรมไม่ว่าจะเป็นสภาทนายความนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
เราเองเราก็อยู่ใน เก้าข้อปฏิรูปเหมือนกันว่าเราจะสร้างองค์กรอิสระภาคประชาชนขึ้นมาตรวจสอบการทำงานของตำรวจอยู่ระหว่างการออกแบบระบบกำลังขับเคลื่อนตรงนี้อยู่นะครับ
ครับ อ๋อครับ ครับ ครับผมฮะนะครับ
ครับ
คุณณัฐินะครับแล้วก็คุณพัชรีและคุณซอและนะครับเราได้รับคำถามจากท่านแล้วเดี๋ยวเราส่งต่อพอดีเวลาหมดจริงๆนะครับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านพลตำรวจเอกวรพงษ์ชิวปรีชาเป็นอย่างสูงนะครับขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดี
ท่านผู้ชมครับรายการมองรัฐสภาวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้ผมสมานงามขนงนะครับผู้ดำเนินรายการผู้ร่วมรายการและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ